โอเคลงมา เอานานอีก มันก็เร่งเวลาแล้วกัน ไม่รู้ร้อนหรือหนาวเลย เราทำหุ่นไล่กาก่อน เพื่อ ชีวิตและทรัพย์สินของเรา เพื่อชีวิตทรัพย์สินและดีที่ขึ้น มันต้องมีหุ่นไล่กา น่าจะได้อะไรวาง ได้ไป100เอา ค้าง โอเค ไปลงเหมืองกัน ลงเหมือง อ่ะดื่มซะสนิทเลย ลืมกดเข้าไปดู บันเดิล ดื้อไม่ค่อยสนิทเลย ดีครับ พรุ่งนี้จดหมายจะชมว่าเราจะมา จดหมายจากพ่อมด โอเคเราจดหมายจากพ่อมดก่อน ไป สวัสดีครับ เย้ โอเคเข้าไป ข้าม อยากเสียเวลา โอเค ลงเรื่อยๆแล้วกัน ตีไป สัก15ชั้นน่าจะได้แล้ววันนี้15ชั้น15ชั้นนะฮะ วันนี้ขอสัก15ชั้นแล้วกัน โอเคจะมาได้แล้ว ลง โอเค วันดีอยู่ โอเคไป หาบันไดลง โอเค ได้แรงมุกด้วยว่ะ ลิ กันโอเค เดินช้าเฉย เอาละ โอ้ย เหนื่อยใจ ลงชั้นต่อไปดีกว่า โอ้ยทองแดง อีแมง อีแมงวัน บันไดอยู่นี่นี่วะ ลงบันได ระหว่างเมื่อกี้อ่ะ ลงตอนต่อไป ลงตอนต่อไป เคเคเค เคเค ไป เคไป เคไปเค ไป ขึ้นมาไป งั้นเราก็หาได้อยู่แล้วมั้ง อะไรอ่ะ ไม่รู้อะใส่ก่อนแล้วกัน โอเค บันไดชั้นต่อไปอุ้ย แตก ลืมดูเอเนจีเลย วิ่ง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 แล้วก็ลง แตก ลืมดูเอเนจีซะสนิทเลย โอเคต่อไป ต้องรีบลง ชั้น10เร็วๆดี ชั้น10มันโกรธแล้วมันโกรธแล้ว ยายา ยา ยาเออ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  เออ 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 ตุย เหลือ20 นาทีละ บันไดอยู่ไหน บันได ฮัลโหล อยู่ไหน โอเคได้ละ ได้รองเท้า กลับบ้านเรา ค่อยมาลงคลิปหน้าค่อยลงคลิปต่อไป ได้สมบัติมาเยอะเลย บีฮาฟ ถือดาบ อย่าถือดาบ เอาไปไหม ไม่เอา เขาไม่สนใจหรอก ฮาฟ บีฮาฟ ฮัช กลับบ้านแล้ว เอ อะไร ชีส มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไร มันคืออะไรอ่ะทุกคน อ่านสิ ยีเนี่ยพิซซ่าไหมอ่ะ พิซซ่าใช่เปล่า P O T P A A อะไรวะ ไม่รู้ ขอโทษแล้วกันไม่หาให้หรอก เก็บของ ขอบคุณที่รับชมคลิปถึงตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วย ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณ